ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรมที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามรอยพระบาทพระศาสดา
เจ็ด สังฆเภทสูตรว่าด้วยเหตุให้สงฆ์แตกกัน สามสิบเจ็ด พระอุบาลีทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสว่าสังฆเภท สังฆเภท สงฆ์จะเป็นผู้แตกกันด้วยเหตุเท่าไรหนอ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อุบาลี ภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง แสดงอธรรมว่าเป็นธรรม สอง แสดงธรรมว่าเป็นอธรรม สาม แสดงสิ่งที่มิใช่วินัยว่าเป็นวินัย สี่ แสดงวินัยว่ามิใช่วินัย ห้า แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้ ไม่ได้กล่าวไว้ว่าตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้ ได้กล่าวไว้ หก แสดงสิ่งที่ตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้ ได้กล่าวไว้ว่า ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้ ไม่ได้กล่าวไว้ เจ็ด แสดงกรรมที่ตถาคตไม่ได้ประพฤติมาว่า ตถาคตได้ประพฤติมา แปด แสดงกรรมที่ตถาคตได้ประพฤติมาว่า ตถาคตไม่ได้ประพฤติมา เก้า แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ว่า ตถาคตได้บัญญัติไว้ สิบ แสดงสิ่งที่ตถาคตได้บัญญัติไว้ว่า ตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ ภิกษุเหล่านั้นแตกกันแยกกัน ทำสังฆกรรมแยกกัน สวดปาฏิโมกข์แยกกัน ด้วยเหตุสิบประการนี้ อุบาลี สงฆ์จะเป็นผู้แตกกันด้วยเหตุเท่านี้แล สังฆเภทสูตรที่เจ็ดจบ แปด สังฆสามัคคีสูตร ว่าด้วยเหตุให้สงฆ์สามัคคีกัน สามสิบแปด พระอุบาลีทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสว่าสังฆสามัคคี สังฆสามัคคี สงฆ์จะเป็นผู้สามัคคีกันด้วยเหตุเท่าไรหนอ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อุบาลี ภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง แสดงอธรรมว่าเป็นอธรรม สอง แสดงธรรมว่าเป็นธรรม สาม แสดงสิ่งที่มิใช่วินัยว่ามิใช่วินัย สี่ แสดงวินัยว่าเป็นวินัย ห้า แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้ ไม่ได้กล่าวไว้ว่า ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้ ไม่ได้กล่าวไว้ หก แสดงสิ่งที่ตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้ ได้กล่าวไว้ว่า ตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้ ได้กล่าวไว้ เจ็ด แสดงกรรมที่ตถาคตไม่ได้ประพฤติมาว่า ตถาคตไม่ได้ประพฤติมา แปด แสดงกรรมที่ตถาคตได้ประพฤติมาว่า ตถาคตได้ประพฤติมา เก้า แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ว่า ตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ สิบ แสดงสิ่งที่ตถาคตได้บัญญัติไว้ว่า ตถาคตได้บัญญัติไว้ ภิกษุเหล่านั้นไม่แตกกัน ไม่แยกกัน ไม่ทำสังฆกรรมแยกกัน ไม่สวดปาฏิโมกข์แยกกัน ด้วยเหตุสิบประการนี้ อุบาลี สงฆ์เป็นผู้สามัคคีกันด้วยเหตุเท่านี้แล สังฆสามัคคีสูตรที่แปดจบ ห้า อโกสวัค หมวดว่าด้วยการด่า หนึ่ง วิวาทสูตร ว่าด้วยเหตุให้เกิดวิวาทขึ้นในสงฆ์ สี่สิบเอ็ด ครั้งนั้นแล ท่านพระอุบาลีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความบาดหมางกัน ทะเลาะแก่งแย่งและวิวาทกันขึ้นในสงฆ์ ซึ่งเป็นเหตุให้ภิกษุทั้งหลายอยู่ไม่สำราญ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อุบาลี ภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง แสดงอธรรมว่า เป็นธรรม สอง แสดงธรรมว่าเป็นอธรรม สาม แสดงสิ่งที่ไม่ใช่วินัยว่าเป็นวินัย สี่ แสดงวินัยว่าไม่ใช่วินัย ห้า แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้ไม่ได้กล่าวไว้ว่า ตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้ได้กล่าวไว้ หก แสดงสิ่งที่ตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้ได้กล่าวไว้ว่า ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้ ไม่ได้กล่าวไว้ เจ็ด แสดงกรรมที่ตถาคตไม่ได้ประพฤติมาว่าตถาคตได้ประพฤติมา แปด แสดงกรรมที่ตถาคตได้ประพฤติมาว่า ตถาคตไม่ได้ประพฤติมา เก้า แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ว่า ตถาคตได้บัญญัติไว้ สิบ แสดงสิ่งที่ตถาคตได้บัญญัติไว้ว่า ตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ อุบาลี นี้เป็นเหตุ นี้เป็นปัจจัยให้เกิดความบาดหมาง ทะเลาะแก่งแย่ง และวิวาทกันขึ้นในสงฆ์ซึ่งเป็นเหตุให้ภิกษุทั้งหลายอยู่ไม่สำราญ วิวาทสูตรที่หนึ่งจบ สอง ปฐมวิวาทมูลสูตร ว่าด้วยมูลแห่งเหตุวิวาทสูตรที่หนึ่ง สี่สิบสอง พระอุบาลีทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มูลเหตุแห่งวิวาทมีเท่าไรหนอ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อุบาลี มูลเหตุแห่งวิวาทสิบประการ มูลเหตุแห่งวิวาทสิบประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง แสดงอธรรมว่าเป็นธรรม สอง แสดงธรรมว่าเป็นอธรรม สาม แสดงสิ่งที่ไม่ใช่วินัยว่าเป็นวินัย สี่ แสดงวินัยว่ามิใช่วินัย ห้า แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้ ไม่ได้กล่าวไว้ว่า ตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้ ได้กล่าวไว้ หก แสดงสิ่งที่ตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้ ได้กล่าวไว้ว่า ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้ไม่ได้กล่าวไว้ เจ็ด แสดงกรรมที่ตถาคตได้ประพฤติมาว่า ตถาคตได้ประพฤติมา แปด แสดงกรรมที่ตถาคตได้ประพฤติมาว่า ตถาคตไม่ได้ประพฤติมา เก้า แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ว่า ตถาคตได้บัญญัติไว้ สิบ แสดงสิ่งที่ตถาคตได้บัญญัติไว้ว่า ตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ อุบาลี มูลเหตุแห่งวิวาทสิบประการนี้แล ปฐมวิวาทมูลสูตรที่สองจบ สาม ทุติยวิวาทมูลสูตร ว่าด้วยมูลเหตุแห่งวิวาทสูตรที่สอง สี่สิบสาม พระอุบาลีทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มูลเหตุแห่งวิวาทมีเท่าไรหนอ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อุบาลี มูลเหตุแห่งวิวาทมีสิบประการ มูลเหตุแห่งวิวาทสิบประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง แสดงอาบัติว่าเป็นอาบัติ สอง แสดงอาบัติว่าเป็นอนาบัติ สาม แสดงอาบัติเบาว่าเป็นอาบัติหนัก สี่ แสดงอาบัติหนักว่าเป็นอาบัติเบา ห้า แสดงอาบัติชั่วหยาบว่าไม่เป็นอาบัติชั่วหยาบ หก แสดงอาบัติไม่ชั่วหยาบว่าเป็นอาบัติชั่วหยาบ เจ็ด แสดงอาบัติมีส่วนเหลือว่าเป็นอาบัติไม่มีส่วนเหลือ แปด แสดงอาบัติไม่มีส่วนเหลือว่าเป็นอาบัติมีส่วนเหลือ เก้า แสดงอาบัติที่ทำคืนได้ว่าเป็นอาบัติที่ทำคืนไม่ได้ สิบ แสดงอาบัติที่ทำคืนไม่ได้ว่าเป็นอาบัติที่ทำคืนได้ อุบาลี มูลเหตุแห่งวิวาทสิบประการนี้แล ทุติยวิวาทมูลสูตรที่สาม จบ